นี่คือโบสถ์หลังเก่า วัดไร่หลักทอง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ผมได้เดินทางไปท่องเที่ยวโบราณสถาน แถบอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี และได้ไปยังวัดไร่หลักทอง เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง ประวัติวัดกล่าวว่า ก่อตั้งมาตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยา มีร่องรอยโบสถ์หลังเก่า ที่ทรุดโทรม ไม่มีบันทึกแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อใด คงมีความเก่าแก่เกิน100 ปี ปัจจุบันไม่ได้ใช้งาน จึงมีการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปออกไป และสร้างโบสถ์หลังใหม่ขึ้นทดแทน
ก็ทรุดโทรมเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่อยู่ของ เหล่านกพิราบนะ พื้นเนี่ย มูลนกพิราบเพียบเลย ด้านในผนังเนี่ยไม่มีภาพจิตรกรรมนะ ทั้ง4ด้านเลย